ครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี FC วันนี้ผมก็ เป็นผู้ป่วยโควิดนะครับ ก็ไม่ได้ไปหาปูหาปลาครับทางช่องวิธีทำกิน channel นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่ผมจะได้ออกโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอบอกเมื่อวานครับ ผมก็เลย นะครับทำคลิปสั้นๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับผมอยาก ทำความดีนะครับ ให้กับโรงพยาบาล นะครับเราทำความดีตอบแทนนะครับเขาก็รักษาเราอย่างดีนะครับดูแลอย่างดีเจ้าหน้าที่นะครับ โดยการ ล้างนะครับทำความสะอาดพัดลมในห้องนะครับที่มีอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ย้ายไปหลายๆห้องครับผมก็เห็นมาครับฝุ่นติดเยอะมากครับ ผมก็เลยอยากจะทำความดีช่วยทางโรงพยาบาลเล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับช่วยกันนิดช่วยกันหน่อยนะครับ อันนี้ผมล้างไว้แล้วครับ2ตัวในห้องผมเพราะว่าผมจะย้ายไปอยู่ห้องไหนผมจะไปเห็นผมจะไปล้างห้องนั้นนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ก็เลยนะครับติดต่อทางเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรารอดูว่า เขาจะเอาพัดลมมาเปลี่ยนกับตัวที่เราล้างหรือเปล่าครับ เราจะล้างนะครับเพื่อทำความดีนะครับตอบแทนนะครับช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ช่วยกันนะครับช่วงนี้ยามยากนะครับผู้ป่วยติดโควิด นิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ ช่วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามารอครับว่าทาง เจ้าหน้าที่เขาจะอนุญาตหรือเปล่าครับผม วันนี้ผมก็แข็งแรงดีครับจะได้ออกโรงพยาบาลวันนี้นะครับนอนมา17วันครับผม17วันดูแลอย่างดีครับเจ้าหน้าที่ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่พยาบาล นะครับ ที่ดูแลเรานะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงครับผม รอดูว่าทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เราล้างพัดลมหรือเปล่าครับ จะเอามาเปลี่ยนหรือเปล่าครับผม ครับแล้วก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ ตอบกลับมาว่าทำแค่2ตัวก็ดีใจแล้วนะครับ ครับก็ ผมก็ภูมิใจครับที่ได้ช่วยนะครับนิดนึงก็ยังดีครับผม นะครับได้ล้างพัดลมทำความดีช่วยนะครับทางโรงพยาบาลสักนิดนึงนะครับผม คลิปนี้นะครับก็คงจะพอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำการรักษาโรคโควิดนะครับ จึงยอมเหนื่อยยากนะครับซึ่งผู้ป่วยโควิดเยอะมากนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ดูแลผู้ป่วย ดูแลประชาชนคนไทยอย่างดีนะครับ วันนี้ผมช่องวิธีทำกิน channel นะครับก็ ขอลาเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้านั้นเดี๋ยวผมจะมี คลิปไทม์ไลน์นะครับนอนโรงพยาบาลมา17วันนะครับพบเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ผม ต้องขอลาครับสวัสดีครับ